โอ้ อยากได้คอมใหม่ว่าจะได้เล่น Call of Duty Warzone ได้แล้วก็เออ อยากเล่น Vanguard มาก <chuckles> เออ สงสารคนที่โน้ตบุ๊กเก่าแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
โอ้
อืม เป็น Slender <laughs> เออ
เล่นเกมแท็กซี่อยู่เหรอวะ
คุณ ผมเป็น Slender <chuckles>
โอ้ ทำไมเดี๋ยวอะไรวะทำไมคุณกลายเป็น Slender วะ
มันเกมคุณเกม